การที่คุณหาเงินได้นะคะ ไม่เท่ากับคุณฉลาดในการใช้เงินนะคะ อย่างข้าเจ้าเนี่ยก็จะเขียนค่ะ list รายการของตัวเอง แต่ข้าเจ้าเขียนหนังสือไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะ ข้าเจ้าไม่เขียนนะคะ ข้าเจ้าใช้วิธีพิมพ์ค่ะ เพราะว่าข้าเจ้าพิมพ์สัมผัสนะคะ ได้ไวกับไวกว่าเขียน เนื่องจากว่าข้าเจ้าอะฝึกนะคะ ฝึกพิมพ์ดิดสัมผัส แล้วก็ challenge ตัวเองนะคะ ให้พิมพ์แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะฝึกสมองให้ฉลาดขึ้นนะคะ ก็ฝึกมา สิบห้า ปีแล้ว ทุกคนฝึกได้ค่ะ พอข้าเจ้าฝึกได้เนี่ย ข้าเจ้าก็จะสามารถ save เวลา ข้าเจ้าไม่ต้องใช้กระดาษ ไม่ต้องใช้ปากกานะคะ ข้าเจ้ามีแค่มือถือมี iPad iPhone ข้าเจ้าก็สามารถทำงานได้ ก็ทำให้ข้าเจ้า save ค่าใช้จ่ายได้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ประหยัดเวลาทำมาหากินด้วยนะคะ เมื่อเราพิมพ์รายละเอียดของเราอะค่ะ ที่อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น พอพิมพ์ออกมาเนี่ย คุณจะเห็นนะคะว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นส่วนเกินที่มันไม่จำเป็น คุณก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินออมได้นะคะ อย่างวันนี้ค่ะ เซลล์ขายคอนโดมาดูคอนโดข้าเจ้า แล้วก็ข้าเจ้าคุย concept การวางแผนการเงินสไตล์ของข้าเจ้าให้ฟังเนี่ย เขาก็ได้ไอเดียนะว่าเขาควรจะย้ายออกจากบ้าน เพราะบ้านเขาอะใหญ่โตราคาเป็นสิบล้าน เขาไม่ควรจะอยู่บ้าน เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายเยอะ ไหนจะค่าจ้างคนดูแลสวน ค่าส่วนกลาง ค่าน้ำค่าไฟ แล้วเขาก็อยู่แค่คนสองคน อย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าคุณมีเงินเหลือเฟือ มันก็คุ้มไง แต่อย่างของข้าเจ้าเนี่ย ข้าเจ้ามีเงินจำกัด ข้าเจ้าเป็นแค่ตัวแทนขายประกัน แล้วข้าเจ้าก็ไม่ใช่ตัวแทนที่วิ่งหาลูกค้าเยอะแยะ เพราะข้าเจ้าขายออนไลน์ ใครจะซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่ ไม่สน ไม่สนใจ ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือข้าเจ้าเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามสิ่งที่ตัวเองต้องการมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยง้อคนตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะวัยเด็กเราก็เป็นเด็กที่เรียนเก่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยง้อผู้คนเท่าไหร่ เพราะเราสามารถพยายามสร้าง value ให้ตัวเองอะค่ะ เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง มีสิ่งที่คนอื่นเขาจำเป็นต้องง้อเรา จำเป็นต้องพึ่งพาเรานะคะ ก็เลยทำให้เราไม่ถนัดในการที่จะต้องไปวุ่นวายให้คนมาเห็นคุณค่าเรา แล้วก็ต้องไปง้อเขาอย่างนั้นนะคะ ไม่เอาค่ะ ขายประกันข้าเจ้าก็ใช้ออนไลน์ขายนะคะ ก็ไม่ต้องง้อลูกค้า ก็ทำให้ข้าเจ้าประหยัดต้นทุนธุรกิจนะคะ ในการขายประกันแม้ว่าขายไม่ได้เยอะ แต่ต้นทุนธุรกิจข้าเจ้าต่ำ ข้าเจ้าก็เลยเหลือเงิน แล้วก็รู้จักวิธีใช้เงินอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด ปี